มาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ครับรับทราบครับ
ยกน้ำครับยกน้ำ สาธุครับสาธุ วันนี้เจ็บขาครับปู่เจ็บขา
ตกหลังคา ตกหลังคาวันเสาร์ กลางจังหวัดครับแจ้งหลวงตาด้วย ยกน้ำไปลูก
ยกน้ำลูก เจ้าน้ำเนี่ยไปสารกลางครับ
ไปไปไปที่ครัวพระราชทานครับ
ครัวครัวพระราชทานสารกลางจังหวัดชุมพรครับ น้ำนะครับน้ำวันนี้นะฮะลำนี้นะครับ ครัวพระราชทานสารกลางจังหวัดชุมพรนะครับ
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกรถไป
เดี๋ยวเราวางล่างเลยครับวางล่าง เอาหมวกออกครับหมวกออกหน่อยครับหมวกออก สาธุครับ หลบนิดนึงครับหลบหน่อยครับหลบหน่อย สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านนะฮะ อากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆ ในเขตจังหวัดชุมพรนะครับเขตจังหวัดชุมพร เส้นทางหมายเลขสี่นะฮะ เอาหมวกออกครับหมวกออกเอาหมวกออกครับสาธุครับ ยกครับยกของทุก
ยกน้ำถวายนะครับของที่จะถวายยกเลยครับ ยกไว้เลย
ยกครับยกครับ
หกล้อไปสารกลางก่อนรถหกล้อไปเลยสารกลางก่อน ได้ครับได้ครับเดี๋ยวให้คันหน้า
ปิดแมสหน่อยครับปิด
ในเขตพื้นที่คันสีเขียว
ตามเคาะนะถ้าไม่ใส่กระเป๋านะครับ
น้ำอ่ะ แปดสองแปดสองแปด ผมแจ้งศูนย์ศูนย์หกแล้วเมื่อกี้ ว่าอันนี้อันนี้ดับไม่ทันอ่า มัน ดับกำลังดับอยู่สองคนเลย ดับไม่ทันเพราะว่าน้ำขึ้นทีเดียวเยอะเลย
ตอนนี้รถบรรทุกน้ำนะครับโดยการสนับสนุนจาก ป่าสุพรนะครับพระใหญ่ภูเก็ตนะฮะพระมิ่งมงคลภูเก็ตนะครับ
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หก
นำ รถน้ำสนับสนุนรถน้ำบรรทุกน้ำสนับสนุนส่ง
ทีมงานมาช่วยน้องเห็ดข้ามาปิงเหรอวะ
ศาลากลางจังหวัดชุมพรนะครับสาธุครับสาธุครับ
คนเดียวไม่ไม่ไหว ขอสักคนก็ได้
สาธุครับ
อยู่ที่หนึ่งศูนย์นะพอดีเหตุข้ามาปิงวันนี้จักรยานสีดำเนี่ย สองแปดสองแปด
ขออนุญาตผ้าออกนะครับผ้าเก็บผ้าก่อนครับ
เอาขึ้นได้กันนะ เนี่ยตอนนี้เขาทุกอยู่แต่ว่าด้านหลังเห็นมีเด็กตัวเล็กๆนะครับ
สาธุครับสาธุ
เด็กตัวเล็กๆแต่เราแต่ข้างหน้าผมประกาศเลยนะว่าให้คนที่ถวายช่วยส่งขึ้นรถด้วย สองแปดสองสิบเลยครับสุดยอดเลยครับ
สาธุครับสาธุครับ จับน้ำขึ้นถวายครับ ท้องไหมครับ ยกครับยกขึ้นมานะครับ สาธุครับ วินาทีที่ ยกครับยกครับยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับน้ำซ้อนกันเลยครับน้ำซ้อนกันนะครับ แพ็คนี้ด้วยนะครับแพ็คนี้ด้วยนะครับแพ็คนี้ยกด้วยครับ สาธุครับนั่งตัวตรงๆนะครับ หลักกิโลเมตรที่ห้าร้อยนะฮะตอนนี้ จับไว้ครับจับน้ำไว้ครับจับน้ำด้วยครับสาธุครับสาธุ
ขอให้ตรงไหนครับผม
บนเส้นทางหมายเลขสี่นะครับเพชรเกษมมุ่งหน้าจังหวัดชุมพรนะครับ สาธุครับสาธุ
มีรถกระบะตู้ทึบนะครับสีขาวเปิดไฟขอทางมีรถกระบะตู้ทึบสีขาวเปิดไฟขอทางจะมาทุกน้ำให้เข้าตรงไหนเรียกได้เลย เอาเข้าขบวนก่อนไม่ได้ครับเพื่อนที่ดับ ตอนนี้รถทุกน้ำเป็นกระบะตู้ทึบวิ่งตามท้ายรถตู้นะครับ ของ รถตู้อยู่ท้ายรถเยอะอยู่ แต่ แล้วก็เดี๋ยวให้ช่วยๆกันก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มีสามคัน ส่วนรถหกล้อที่ลงในเมืองเมื่อกี้แจ้งรองผู้ว่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานอสจะยกทั้งหมดครับเดี๋ยว กระบะ กระบะคันเขียวอ่ะ ไม่ได้ดับไม่ไม่ไม่มีวอสามสิบ ด้วย คงต้องเอาตามนั้นไปก่อนพี่เพราะว่า ลูกเล็กๆไม่ไม่ไม่ทันนะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อนแต่ว่ารถตู้ของเรามันไม่จะไม่สวยงามนะ เพราะมันจะได้เยอะหน่อยเพราะกว่าจะรถหกล้อกลับมาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงอะ ครับรับทราบครับให้
ยกน้ำครับยกน้ำ
ดับอยู่สองคน
สาธุครับสาธุ
เดี๋ยวก็จะ พักกัน ประมาณเที่ยง
วันนี้เจ็บขาครับปู่เจ็บขา
ตกหลังคา ตกหลังคาวันเสาร์
นั่งนู่นเลยครับนั่งนู่นเลยต่อท้ายนู่นเลยต่อท้ายนู่นเลยนะครับยกครับยกน้ำนะครับ ยกน้ำขึ้นถวายนะครับ สาธุครับสาธุยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาถวายครับสาธุครับยกรอเลยครับ ยกครับยกยกถวายนะครับสาธุครับ จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้นะครับ สาธุครับถอดหมวกให้เด็กด้วยนะครับถอดหมวก ถอดหมวกถอดหมวกหน่อยถอดหมวกถอดถอดถอดหมวกหน่อย สาธุครับสาธุ